ความปังนี้นะฮะ เริ่มต้นมาแบบนี้ก็แล้วกัน เมื่อวานนี้
ใครถูกหวยบ้างยกมือขึ้น
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
เมื่องวดที่แล้วเนี่ยตั้งปณิธานกับตัวเองเลยนะว่า
ว่า
จะไม่ซื้อ
ฉันตั้งปณิธานกับตัวเองมาหลายปีแล้วบอกว่าจะไม่เล่นไม่ว่าจะเป็นทั้งใต้ดงใต้ดินสลากกินแบ่งจะไม่ซื้อทั้งสิ้น เอาจริง ๆ เออ เพราะว่า
เออ
รู้สึกตลอดเวลาว่ากระการที่เราเล่นหงเล่นหวย หรือว่าซื้อสลากลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไปขัดขัดลาภเรื่องการงาน
ใช่ไหม
อืม
เนี่ย ฝันงวดที่แล้ว
ฝันว่า
หนึ่งสี่
เป็นยังไง
แล้วซื้องวดที่แล้วไม่ถูกมันมาออกงวดนี้
เห็นไหมนี่แหละดวงเรา
อืม
<laughs> แต่ว่าพี่น้องครับผมบอกอย่างนี้นะฮะ ความหวังของหมู่บ้านเมื่อวานนี้คือใคร
คุณต่ายอรทัยครับ
ตายอรไทยเออ
เมื่อวานนี้นี่นะครับเฟซบุ๊กของผมเนี่ยก็จะมีเพื่อนพ้องต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายทั้งศิลปินทั้ง FC แฟนคลับเนี่ย
ครับ
โพสต์ถึงต่ายอรทัยว่าเป็นความหวังของหมู่บ้าน
และพี่ต่ายอรทัยก็ออกมาบอกว่า โอ้ยฉันเครียดมาก ทั้งนี่แหละ Facebook Facebook ทั้งลงทั้งไลน์ทั้งในสื่อสังคมออนไลน์
เออ
แท็กชื่อต่ายอรทัยหมดเลย
มีแต่คนโพสต์ทั้งนั้นเลยนะฮะ
บอกว่านี่คือความหวังของหมู่บ้าน
เออ
และพี่ต่ายอรทัยก็ออกมาพูดเองเลยนะฮะ บอกว่าอย่างนี้ นี่
อ่า
ฮู้คักแล้วฮู้คักแล้ว ว่าความหวังของหมู่บ้านมันเป็นจังไดตื่นเสามามีตั้งแต่ผู้ไล่หา มีตั้งแต่คนทักมากกดดัน หมุนดีๆ เด้อหมุนให้ตรงเด้ออันเพิ่นว่าจังสี่พี่ต่ายอรทัยหมู่ว่านนี่ เอออะ
ครับ ก็รู้สึกกดดันอะไรประมาณนี้
กดดันมากพี่ต่ายกดดันมากบอกว่าก่อนที่จะอันนี้อันนี้คือโพสต์ก่อนที่จะไปที่กองสลากนะ
อืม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 
โพสต์ก่อนที่ไปกองสลากนะอ่ะ
ครับ
พอไปกองสลากแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ไกรสอนอ่ะดูซิดูซินี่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 
นี่นะฮะต่ายอรทัยก็บอกนะครับว่าขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต และเป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ที่ได้รับโอกาสให้ไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะ ตื่นเต้นและเป็นการถ่ายทอดสดกดดันนิดหน่อย เพราะเป็นความหวังของหมู่บ้าน แต่ก็กลับมาพูดได้ในสิ่งที่หลายคนสงสัยในใจในฐานะที่เป็นผู้แทนสื่อมวลชน ในครั้งนี้ต่ายได้เห็นทุกขั้นตอน อุปกรณ์ก็ตรวจสอบได้ราบรื่นโปร่งใส แน่นอนค่ะ
และก็ถามว่าพอว่าเมื่อนี้ผู้ใดโชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะไผยังประมาณงวดหน้ายังมีโอกาส เอ
ครับ
อ คือที่จริง ๆ หลายคนนะพี่ไกรสอนฮะนี่
ครับ
บางคนก็เข้าไปขอบคงขอบคุณ
อืม
อ่าขอบคุณนะคะสำหรับเหนึ่งสี่ใช่ไหมเมื่อวานนี้
ครับ
เออ ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับหนึ่งสี่ขอบคุณนะจ๊ะอะไรอีกนะเมื่อกี้วานมันออกอะไรนะ
สี่หก
สี่หกหกสี่ใช่ไหมเออ
สี่มานะ
มาสี่ต้องมางวดเมื่อกี้สี่มานะฮะ
เออ
ซึ่งพี่ต่ายอรทัยเนี่ยทุกคนฮะ ก็นั่นแหละบอกว่าเออเข้าใจในทุกบริบทที่มันเกิดขึ้น
ครับ
คือบางคนจะคิดว่าไง ล็อกเลขล็อกอะไรอย่างงี้ไง
เอออะไรอย่างนี้ไง
เออ
เพราะมันจะมีข่าวอะไรแบบนี้อยู่ตลอดไง
เรื่อยๆ
เออ แต่ว่าต่ายเขาก็ยืนยันแล้วนะครับว่า โปร่งใสจ้า ไม่มีการล็อกหนะจ้า
เออ เออ
อืม
นี่นี่อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นคลิปหลังจากที่ที่
คุณถูกกันบ้างไหมคะ ถูกกันบ้างไหมคะ
เออ
เสียงที่คุ้นเคย ถูกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก
แต่ต่ายซื้อไหมเอาจริงๆ
แต่ว่าไม่แน่ใจ
แต่นางไม่เห็นโพสต์นะ ไม่เห็นโพสต์ถึงนะ
เออ
นางไม่ค่อย
ไม่
นางไม่ค่อยโพสต์นะนางไม่ค่อยไม่ค่อยซื้อนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นคนทางนี้หรือเปล่า
เออไม่อาจจะซื้อแต่ว่าไม่เคยโพสต์ให้เห็น
หรือเป็นพวกเดียวพวกเราที่แบบว่าไม่ค่อยอยากเล่น เดี๋ยวขัดกับงาน
เออ
เออ
ไม่เหมือนสิเออแม่นางสิริพร พี่นางนี่ก็ถูกทุกงวดนะบอกเลย
แม่นาสิริพรไม่เท่าไหร่แม่สุนารีด้วย
พี่นาง เออพี่สุก็ถูกเรื่อย
แม่พี่ไฮายด้วย
พี่หายแต่ว่าอันเนี้ยยังมีถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่สิริพรถูกทุกงวด
ก็ใช่ไง
ทุกงวด ทุกงวดจริง
เออ
ๆ อันนี้เห็นมากับตา
อ้าว ไม่เป็นไร งวดนี้พลาดไปงวดหน้า
จ้ะ
สู้ใหม่
อ่ะ
<laughs> เอานี่คือใครปังก็ดีใจด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ปังก็อย่างที่บอกไปเนาะ ความหวังของหมู่บ้านทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่ 16 นั่นเองนะครับผม
ครับ
เอ้า
ชีวิตเราต้องมีความหวังครับ
เออ
อ่านะ เพราะฉะนั้นเราต้องหวังกันไปเรื่อยๆครับ
ก็ได้ตะวัง ไม่เสียสตังค์อะไรผิดกฎ
เสียสตังค์คืออ่าสักอย่างหนึ่งนะฮะ